ชาติมึงก็ไม่เอา ศาสนามึงก็ไม่เอา สถาบันพระมหากษัตริย์มึงก็ไม่เอา ทหารมึงก็ไม่เอา แล้วมึงจะเอาส้นตีนอะไร
ไม่มีกษัตริย์ตายในสนามรบมีแต่ไพร่ที่ตายในสนามรบวาทกรรมของช่อพนิกาแกนนำพรรคส้มเน่า ที่นับวันพูดอะไรออกมาแต่ละอย่างประชาชนรับไม่ได้เหมือนอยู่กันคนละประเทศเลยพูดมาได้ไม่มีกษัตริย์ตายในสนามรบถามหน่อยว่าการรบที่มีกษัตริย์ร่วมออกศึกกษัตริย์ต้องเป็นจอมทัพหรือเป็นทหารเลวเอาหัวคิดน้อยๆของมึงมาคิดบ้างจอมทัพออกไปเป็นขวัญกำลังใจของทหารเขาจะปกป้องจอมทัพยิ่งกว่าชีวิตไม่ใช่ให้จอมทัพออกไปตายพวกโง่ ถ้ากำลังใจมึงตายก่อน ทัพมันจะไปต่อยังไงมึงเคยเห็นการรบในหนังไหมหรือในประวัติศาสตร์ไหมพอจอมทัพโดนฆ่าตายทหารที่ยังรอดที่เหลือจะต้องยอมตกเป็นข้าทาสเป็นเชลยศึกถูกฆ่าทิ้งหรือจับไปทั้งหมด ถ้าเกิดว่าวันนั้นกษัตริย์ที่ออกรบและสิ้นพระชนหรือตายในสนามรบอย่างที่มึงพูดเนี่ย วันนี้จะมีประเทศนี้ให้มึงมานั่งบูลลี่ท่านอยู่สวยๆในร้านกาแฟมีที่ให้มึงนั่งหลับนอนหลับนอนตื่นอยู่ตรงนี้จะมีประเทศไทยให้มึงมานั่งด่านั่งสับนั่งโขกนั่งแต่งตัวสวยอยู่อย่างนี้ไหม กษัตริย์ก็คือจอมทัพไม่ว่าจะเป็นพระนเรศวรขี่ช้างเอาง้าวไปฟาดคอจอมทัพพม่าจนตายไงมึงถึงมีแผ่นดินอยู่จนถึงทุกวันนี้ พระศรีสุริโยไทยยอมสละชีพไหมล่ะมึงถึงมีบ้านมีแผ่นดินอยู่ตอนนี้ เราเสียกรุงศรีไปแล้วครั้งหนึ่งก็พระเจ้าตากสินไหมที่กอบกู้เอากลับมากับรัชกาลที่หนึ่งตอนนั้นมีสงครามเก้าทัพคิดดูว่ามีศึกมาตั้งเก้าที่เก้าแห่งอะรัชกาลที่หนึ่งท่านไปออกรบจนเกือบตาย กว่าจะมาเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ตอนนี้ไงต้องบารมีของกษัตริย์ไหมถึงรวบรวมไพร่พลออกมาจนชนะศึกครั้งแล้วครั้งเล่าแบบนี้ ไพร่มันไม่มีบารมีอย่างกษัตริย์มันไม่สามารถรวบรวมไพร่พลได้ต้องอาศัยผู้มีบารมีมากก็คือกษัตริย์ที่พวกมึงบูลลี่จะล้มล้างกันอยู่เหลือเกิน ประเทศไทยนี่มันโคตรอุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าวมึงเคยเรียนไหมทรัพยากรอุดมสมบูรณ์มากใครก็อยากได้ประเทศไทยมีดีบุกมีทองมีก๊าซธรรมชาติใต้ทะเลก็มีกษัตริย์ไหมที่ปกป้องประเทศจนเหลือมาเป็นทรงขวานทองที่ไม่ตกเป็นขี้ข้าของใครในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้มีไพร่คนไหนทำได้ไหมล่ะ ปู่ย่าตายายทวดของพวกมึงเมื่อสองร้อย สามร้อยกว่าปีอยู่ที่ไหนทำอะไรมีแผ่นดินอยู่ออกลูกออกหลานออกมึงมาให้มานั่งบูลลี่กษัตริย์อยู่ทุกวันนี้ แล้วมึงก็เอาความรู้ความคิดผิดๆของมึงนี่ไปสอนลูกสอนหลานให้บูลลี่กษัตริย์ราชวงศ์ทั้งหลายขอความเท่าเทียมมึงเอาอะไรไปเท่าเทียมกษัตริย์ฮะอีพวกส้มเน่าไม่เจียมกะลาหัวตัวเองเลยเป็นไพร่แต่อยากไปเทียมเทวดามันพยายามไปอีกชั่วลูกชั่วหลานของมึงก็ไม่สำเร็จไม่มีทางไปเทียบเคียงบารมีกษัตริย์ได้มันคนละชั้นกัน มึงรู้ไหมว่าคนที่เกิดเป็นกษัตริย์เกิดมาเป็นราชวงศ์เกิดมาเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายเขาสั่งสมบารมีกันมามากมายนานขนาดไหนแล้วทำไมเขามาเกิดเป็นกษัตริย์แล้วมึงต้องมาเกิดเป็นไพร่ล่ะอีส้มมึงรู้อย่าง เรื่องพวกนี้บ้างไหมเห็นไหมว่ามันไม่เท่าเทียมกันมาตั้งแต่เกิดแล้ว พ่อแม่ขายบ้านขายนาให้ไปเรียนเมืองนอกเมืองนากลับมาก็หัวสูงกลับมาบูลลี่กษัตริย์และยังเสือกมาสอนพวกเด็กๆรุ่นหลังให้ทำตามพวกมึงอีพวกเด็กกะโหลกกะลาก็ไม่รู้หาอะไรเลยไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำคงอยากจะเชยชมทรัพย์สินที่ตัวเองไม่เคยมีเพราะความเป็นไพร่มันก็ได้แค่นี้ความฉลาดไม่มีการศึกษาความรู้ก็ไม่ครบมานั่งโดนพวกนี้ปั่นหัวชูสามนิ้วแบบนี้ไงมันเท่ใช่ไหมไอ้โง่อีโง่ทั้งหลายไม่รู้หาอะไรเลยสมแล้วที่เขาจับเข้าคุกเข้าไปดัดสันดานไอ้พวกไม่ยอมก็หนีไปต่างประเทศคนพวกนี้ไม่ควรอยู่ในประเทศประเทศของพระมหากษัตริย์เนี่ยมึงออกไปตายที่อื่นเลยนะไม่ต้องกลับมาเลยนะ
คิดเหมือนกันเลย จะถามเพื่อ จะอยากรู้เพื่อ ลบค่ะ ไม่ได้ไปขี้ จะบอกได้ว่าเสร็จกี่โมงกี่ยามไปขี้ถึงไหน ฉันไม่สงสัย อ่ามันสมองของพวกคุณนะ คุณคงจะมีความรู้ว่าคุณเรียนสูงจบสูง แต่ตะกระ ตะกะความคิดของพวกคุณเนี่ย มันคือแบบ มันไม่ได้อ่ะ เข้าใจเนอะ
เห็นข่าวไทยรัฐ เอาหลายๆคนไปดีเบตกันแล้วก็ ทางทีมงานเนี่ยเขาถามว่า คิดยังไงกับเรื่อง นิรโทษกรรม รวมมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วย แล้วใครที่คิดว่าควรนิรโทษกรรมเรื่องหนึ่งหนึ่งสองด้วย มีบักเท้ง ยกมือคนเดียว กูก็เข้าใจแหละว่าทำไมพวกมึงเนี่ยถึงดันเรื่องนี้กันจัง แล้วอย่างที่กูบอกว่าตั้งแต่อะไรนะอนาคตใหม่เนี่ยแม่งไม่จบกับเรื่องนี้จริงๆพรรคพวกมึงโดนคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเต็มเต็มไปหมด มึงบอกว่า หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่แสดงออกต่อสถาบัน ก็คือนิรโทษกรรมให้หมด คนที่แม่ง ใส่ร้ายหรือลอบทำร้ายหรือพยายามที่จะขู่อาฆาตมาตร้ายต่อสถาบันที่แม่งหนีอพยพไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย มันจะได้กลับเข้ามาทำเรื่องเหี้ยๆแบบเดิมอีกได้ไหม ใช่ป่ะ สิ่งที่มึงต้องการอ่ะคือแบบนี้ แล้วกูก็บอกไปหลายรอบมากเลยว่าไอ้พรรคเหี้ยเนี่ยพรรคส้นตีนเนี่ยมันจะเอาเรื่องนี้จริงๆกูงงกับประชาชนหลายๆคนที่แม่งยังหูเบาเชื่อไอ้พวกเหี้ยนี่อยู่ มันเป็นใครมาจากไหนฮะมันเป็นใคร กูถามพวกมึงดิ ว่ามันเป็นใคร มึงรู้จักมันดีเหรอมึงรู้จักสันดานมันเหรอมึงรู้จักนิสัยมันเหรอ หรือว่ามึงมองตาพวกมันเนี่ยพวกมึงเนี่ยรู้เลยทันทีว่าแม่งคนดีแน่ๆกูจะบอกพวกมึงให้นะให้ไอ้พวกเหี้ยเนี่ยขึ้นมาบริหารบ้านเมืองเนี่ยมีแต่พังนะ แล้วกูพูดจริงๆว่าแม่งพัง เมื่อก่อนมึงเคยเจอเหรอปัญหาฮะปัญหาเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ยพวกมึงเคยเจอกันเหรอตั้งแต่พรรคเหี้ยเนี่ยเข้ามามึงไม่เห็นเหรอ ว่าแม่งมีแต่ปัญหาเรื่องนี้มาตลอด เมื่อก่อนไม่เคยมีปัญหาแต่พรรคเหี้ยนี่เข้ามา ปัญหาเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยแม่งเยอะขึ้น ส่วนในพวกกระบือก็หลับหูหลับตาเชียร์เชียร์แม่งอยู่งั้นแหละนะ ทั้งๆที่แบบ น่าจะเห็นเจตนาพวกแม่งแบบชัดเจนอ่ะ มึงทำอย่างกับพวกมึงเป็นญาติพี่น้องมันมึงถึงรู้นิสัยสันดานมันขนาดนั้น ว่ามันเป็นคนดี อ๋อพวกมึงก็คงมองตาพวกมันแล้วก็ รู้เลยว่าพวกมันเป็นคนดีว่างั้นเถอะ มึงรอดูแล้วกันนะถ้าสมมุติว่า แม่งแก้ไขเรื่องหนึ่งหนึ่งสองหรือนิรโทษกรรมเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย มึงว่าประชาชนที่เขาไม่ยอมเนี่ย จะออกมาไล่พวกมึงไหม มึงรอดูแล้วกันกูว่ามีเยอะมากอะนะเยอะกว่าพวก ที่สนับสนุนพวกมึงเยอะ เรื่องอื่นไม่สนใจมุ่งเน้นแต่หนึ่งหนึ่งสองแก้รัฐธรรมนูญ พรรคส้นตีนเนี่ยนะกูบอกให้เลยนะไม่ควรมีอยู่ในประเทศไทยไอ้พรรคที่เหี้ยแบบเนี้ย